สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ฝนตก ตกทั้งคืนครับ นี่ก็เก้าโมงแล้วยังไม่ อ่ายังไม่หยุดเลย ยางก็ไม่ได้กรีดครับช่วงนี้ ฝนตกบ่อยซะเหลือเกิน วันนี้เลยเอาคลิปไก่ ครับเจ้าเมโอ คลิปนี้ถ่ายเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วครับ เลยเอามาให้ ได้เพื่อนๆได้ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งหลังจากที่ออกชนมาก็ ทำได้แค่ เสมอนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยอยู่ในเล้า ก็ไม่ได้ผสมครับ เพราะว่าไก่ช่วงหน้าฝนนี่ โรคค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายขนแซมแล้วครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ น่าจะเป็นช่วงหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จน่าจะ ได้ออกสนาม อีกครั้งนะครับ สำหรับเจ้าเมียวโอ ไก่หน้าฝนนะครับส่วนมากก็ ส่วนมากก็จะเป็นหวัดกัน สำหรับเจ้าเมียวโอก็มีอาการ จามอยู่บ้างครับ ความสมบูรณ์ก็คงแค่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับผม